ท่ามกลางพายุไฟแห่งสงครามโลกครั้งที่สอง มีรถถังขนาดเล็กคันหนึ่ง ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพญี่ปุ่นในยุคขยายอำนาจแห่งเอเชียตะวันออก รถถังที่ทั้งน่าเกรงขามและน่าเวทนาในเวลาเดียวกัน นี่คือ Type 95 Ha-go Type 95 Ha-go คือรถถังเบาของจักรวรรดิญี่ปุ่น พัฒนาในช่วงต้นทศวรรษ 1930 เพื่อรองรับยุทธวิธีเคลื่อนที่เร็วในภูมิภาคเอเชีย ญี่ปุ่นต้องการรถถังที่สามารถวิ่งเร็ว บุกทะลวงแนวศัตรูได้รวดเร็ว และยังขนย้ายง่ายผ่านภูมิประเทศภูเขาและป่าเขตร้อน จึงเกิดแนวคิดของ Ha-go รถถังที่มีน้ำหนักเพียงประมาณ 7.4 ตัน ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 120 แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุดราว 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกราะของมันบางมาก หนาเพียง 12 มิลลิเมตรในจุดหนาสุด และอาวุธหลักคือปืน 37 มิลลิเมตร Type 94 พร้อมปืนกลซ้ำอีก 2 กระบอก ในช่วงสงครามกับจีน Ha-go ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เพราะข้าศึกส่วนใหญ่ยังไม่มียานเกราะที่เทียบเท่า มันจึงเป็นราชาแห่งสนามรบเอเชียในเวลานั้น แต่เมื่อสงครามขยายไปถึงแปซิฟิก และเผชิญหน้ากับรถถังอเมริกันอย่าง M3 Stuart และ M4 Sherman จุดอ่อนทั้งหมดของ Ha-go ก็ถูกเปิดเผย เกราะบาง ปืนเล็ก และระบบสื่อสารล้าหลัง หลายคันถูกทำลายก่อนได้ตอบโต้ ถึงอย่างนั้น Ha-go ยังคงอยู่ในแนวรบจนเกือบสิ้นสุดสงคราม โดยเฉพาะในฟิลิปปินส์และพม่า แม้จะล้าสมัย แต่ลูกเรือญี่ปุ่นจำนวนมากยังคงต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณแห่งบูชิโดจนวาระสุดท้าย รถถัง Type 95 Ha-go อาจไม่ได้เป็นยานเกราะที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในฐานะสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานของจักรวรรดิญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง มันคือหนึ่งในเรื่องราวที่ยังถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์รถถัง